จู่ๆแพรรี่ ไพรวัลย์ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวถึงการยุติความสัมพันธ์ทำหลายคนจับตามองว่าความรักกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องฟอร์ดส่อแววล่มหรือเปล่า ซึ่งแพรรี่ระบุว่าการยุติความสัมพันธ์บางที ก็ไม่ใช่เรื่องของการหาความผิดความถูก แต่เป็นแค่เรื่องของการรู้สึกได้กับการไม่รู้สึกการรู้สึกมากกว่า หรือการรู้สึกไม่เท่ากัน หากการเริ่มต้นของความสัมพันธ์เกิดขึ้นเพราะความสวยงามในบางอย่างการยุติลงบางที ก็อาจไม่หมายถึงเลวร้าย หรือความเศร้าโศกเสียใจเสมอไป การลดสถานะอาจหมายถึงการเลิกการหยุดการมีความรู้สึกว่าอยากเป็นคู่ครอง แต่ไม่ได้หมายถึงการตัดความปรารถนาดีความหวังดี ซึ่งควรจะต้องเหลืออยู่ไม่ว่าในฐานะของคนเคยมีความรักต่อกันในอดีต หรือในฐานะของพี่น้องในปัจจุบัน ทุกคนควรได้รับความสัมพันธ์ที่เบาใจ หรือควรมีความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่าทั้งเรา และคนที่เรารักล้วนเป็นครึ่งหนึ่งของความสุขที่ตามหาระหว่างกัน ความพยายามที่ไม่สิ้นสุดกับปัญหาที่ถูกละเลย และแก้ไม่เคยได้ ไม่ใช่ความรักความเหนื่อยเกินไปก็ไม่ใช่ไม่ว่าจะทั้งกับเราหรือคนที่เรารัก เมื่อการเดินทางทำให้เราพบว่าสิ่งที่เราตามหาไม่ได้อยู่ตรงนี้การยุติการเดินทางคือสิ่งที่ดีที่สุด และเป็นสิ่งที่ควรทำที่สุด เราไม่ควรเหน็ดเหนื่อยเพื่อใครหรือไม่ควรพาใครมาเหน็ดเหนื่อย เพื่อเราหากจะต้องออกเดินทางจงหาใครสักคนที่มีความต้องการ หรือมีความสุขจริง ๆ กับการเดินทางไปกับเรา แต่ถ้าหาไม่ได้ก็จงเดินทางต่อไปคนเดียว เมื่อความสัมพันธ์เป็นอันยุติจงคิดให้ได้ว่าเราไม่ได้สูญเสียสิ่งใดเลยสิ่งที่เกิดขึ้นมีแต่การให้ และการได้กลับเราให้อิสระในชีวิตกลับคืนต่อคนที่เราเคยรัก และเราก็ให้อิสระในชีวิตกลับคืนต่อคนที่เราควรรักให้มากนั่นก็คือตัวเราเอง ขอบคุณสำหรับทุกช่วงเวลาดีๆ ที่เคยทำให้ดิฉันมีความสุข